สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรนะคะ ผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ บ่ว่าสิเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมทุกท่านนะคะ ลูกอ๊อดฟาร์มกบค่ะ มื้อนี้เรามายามแลงแลงนะคะ พี่น้องเพิ่งเลิกงานมานะคะ ตอนนี้ช่วงนี้นะคะก็เข้าฤดูหนาวเต็มที่แล้วนะคะ กบก็ยามมื้อแลงมาเราก็จะเริ่มบ่ให้อาหารแล้วนะคะ เป็นการพักหัวอาหารแล้ว พักอาหารแล้วนะคะ อาการของเพิ่นบางตัวเพิ่นก็ยังอยากสิกินอาหารอยู่นะคะพี่น้อง เพราะว่าบางตัวเพิ่นก็ยังปรับตัวบ่ทันได้นะคะ แต่ว่าบางตัวนี่ก็ ก็เริ่มจะบ่กินแล้ว เพราะว่าอากาศมันหนาว มันเย็นช่วงดึกดึกแล้วก็ยามมื้อเช้าเนาะ เพราะว่ามันเป็นพฤติกรรมการที่จะรอการจำศีลของเพิ่นนะคะ แต่ว่าการจำศีลในของลูกอ๊อดฟาร์มกบนี่สิปล่อยแบบธรรมชาติแบบนี้แหละ สิบ่มีการ อ่า เอาเฟืองเอาหยังใส่ เพราะว่าบาง บางหม้องนะคะ บางที่เพิ่นก็สิเอาเฟืองมา มาปกนะคะ แล้วก็ให้มันซนเข้าไปในเฟือง อันนี้ก็เฮ็ดได้นะคะพี่น้อง โดยที่เราปล่อยน้ำออก ใส่น้ำพอ พอท่วมหลังตีนกบนี่ล่ะนะคะ เราก็เอาเฟืองมาปกให้ ให้กบมันซนนะคะ แล้วก็บางทีเพิ่นก็เอาแผ่นกระเบื้องนะคะ กระเบื้องที่มันเป็นหลังคาที่มันเป็นลอนเป็นลอนน่ะค่ะ มาปกอีกทีหนึ่ง หรือบ่ก็บ่ได้เอาเฟืองแต่ว่าเอาแผ่นกระเบื้องมาปกนะคะ เฮ็ดให้กบมันเข้าไปซนอยู่ในหั้น นี่ก็เป็น อ่า พฤติกรรมนะคะ สำหรับการเลี้ยงกบ การดูแลกบในช่วงที่กบกำลังสิจำศีลนะคะ ส่วนของลูกอ๊อดเองนี่ก็คือว่าเป็นการที่แบบปล่อยไปเลย บ่มีการเอากระเบื้องมาใส่หรือว่าบ่มีการ เอ่อ ปกคลุมด้วยเฟืองใดใดทั้งสิ้นนะคะ ก็คือสิปล่อยแบบนี้ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิใส่น้ำบ่หลายนะคะ อันนี้เดี๋ยวมื้ออื่น มื้ออื่นเช้าประมาณสายสายนะคะ ประมาณสี่โมง ห้าโมงเช้านี่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนถ่ายน้ำได้แล้วนะคะ เพราะว่าการเปลี่ยนถ่ายน้ำยามหนาวเนี่ยก็บอกตลอดนะคะ บอกพี่น้องตลอดว่าเราสิบ่เปลี่ยนถ่ายน้ำตอนเช้าเช้าที่ว่ากบมันอากาศเย็นอยู่ เพราะว่าย้านมันปรับสภาพบ่ทัน ย้านมันน็อกน้ำตายนะคะ เพราะว่าน้ำมื้อเช้า ยามมื้อเช้านี่มันก็มีความเย็นอยู่เนาะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็เป็นวิธีการ เลี้ยงกบในช่วงกบจำศีลนะคะที่ลูกอ๊อดได้มาเว้าให้พี่น้องเราได้ฟังนะคะพี่น้อง หม้องอื่นนะคะอาจจะเลี้ยงแตกต่างกันไปก็เป็นเรื่องปกติที่พี่น้องเราสิ เลี้ยงบ่คือกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่า ต่างคนต่างประสบการณ์ต่างคนต่างความคิดนะคะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิ่งดีดีเรื่องราวดีดีที่เราได้มาเว้าสู่กันฟังนะคะถ้าพี่น้องท่านใดสนใจในการเลี้ยงกบนะคะ ตอนนี้ก็บ่มีบ่มีกบบ่มีลูกกบบ่มีฮวกแล้วนะคะ ก็จะเป็นเริ่มต้นเป็นปีหน้าประมาณ มีนาหรือว่าก็เมษาเป็นต้นไปนะคะพี่น้องถึงตอนนั้นก็จั่งเริ่มที่จะเปิดฟาร์มแล้วก็เป็นการเพาะขยายพันธุ์อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าถึงฤดูกาล ปีหน้านี่ก็ จั่งสิพยายามที่จะถ่ายแล้วก็อัปเดตให้พี่น้องเราได้เบิ่งประจำนะคะพี่น้องประจำซุเทื่อเลยนะคะ แต่ว่ายามหนาวนี่ก็ ถ้าเป็นกลางคืนนะคะพี่น้องก็หมั่นเบิ่งหมั่นดูแลนำแหน่ก็แล้วกันเพราะว่ากบเนี่ยอาจจะกระโดดขึ้นมาขึ้นมาได้นะพี่น้องถ้ากบตัวใดที่มันมีความแข็งแรงแรงนะคะโดยเฉพาะขาหลัง นะคะ กบมันก็อาจจะออกได้เนาะนะคะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฤดูหนาวแล้วแต่ว่าก็บ่ได้ถึงกับว่าถึงหนาวจัดถ้าหนาวจัดเราก็สิเอาไฟหลอดไฟนะคะมาเปิดใส่จักสองหลอดเพื่อสิสร้างความอบอุ่นให้กับกบของเราเองนะคะ ส่วนบ่อนี่ก็เราพักไว้แล้วครับบ่เพราะว่าบ่มีแล้ว นี่ล่ะค่ะกบพ่อแม่พันธุ์ลูกอ๊อดก็ยัง บ่กี่โตนะคะก็ประมาณนับได้ก็ประมาณจัก น่าจะแม่แม่ก็น่าจะห้าร้อย ประมาณห้าร้อยนะคะ ตัวผู้ตัวผู้ก็ประมาณห้าร้อยนะคะ ราวราวประมาณพันหนึ่งแต่ว่าถ้า เกิดว่าถึงฤดูกาลผสมพันธุ์ปีหน้าอีหลีเนี่ยก็บ่รู้ว่ามันจะเหลือหลายเหลือน้อยปานใดนะคะอันนี้ก็จั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งนะคะถึงตอนนั้นมันก็จะเหลือตัวที่มันแข็งแรงที่สุดแหละ เพื่อที่จะอยู่รอดไปถึงปีหน้านะคะประมาณมีนาเมษานะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวถ้าพี่น้อง มีข้อข้องใจอิหยังหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะพี่น้องก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้เลยเดี๋ยวลูกอ๊อดเองก็สิเข้าไปตอบนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ